ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ หืม สวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะ เป็นวันที่บูมป่วยหนักมาก คือตอนนี้บูมป่วยนะคะ บูมป่วย อ่า เอ่อ ใช้คำว่าเป็นไข้หนักเลย ไข้ขึ้นสูงมากนะคะ ไข้ขึ้นสูงมาก วันนี้มันแบบไข้บูมขึ้นสูงมากนะคะ เพราะว่าบูมอะตั้งแต่เด็กบูมไม่เคยฉีดยา บูมไม่เคยฉีดยา เอ่อ พิษสุนัขบ้านะคะ บูมไม่เคยฉีดยา พิษสุนัขบ้าแล้วก็ตัวอะไรนะ บาดทะยักนะคะ เพราะว่าบูมพื้นเพเลยคือเป็นคนไม่ได้เลี้ยงหมานะคะ ก็เลยไม่ได้ฉีดตัว ตัว ตัวบาดทะยัก เอ้ย ตัวบาดทะยักแล้วก็พิษสุนัขบ้านะคะ วันนี้ก็ บูมฉีดไปสองโดส เอ้ย สามโดสด้วยกันนะคะ เมื่อวานบูมฉีดยาไปสามเข็มนะคะ ก็คือว่าฉีดยาตรงแผลหนึ่งเข็มนะคะ ฉีดยาตรงแผลหนึ่งเข็มนะคะ แล้วก็ฉีดตรงนี้หนึ่งเข็มค่ะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งเข็มนะคะ แล้วก็ ป่วยค่ะ ตอนนี้บูมป่วยเลยนะคะ ก็อาการก็ไข้ขึ้นสูงมาก กูก็จะตายแล้ว กูจะตายเพราะมึงเนี่ย กูไม่ได้ตายเพราะเป็นไข้หรอกเดี๋ยวโอ๊ย ออกไป โอ๊ย